สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปอัปเดตโต๊ะเครื่องแป้งกัน เนื่องจากว่าฟิล์มเนี่ยไม่ได้อัปเดตมันนานมากและหลาย ๆ คนก็อยากรู้ว่าฟิล์มเนี่ยใช้เครื่องสำอางอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็หลาย ๆ คนก็อยากรู้เรื่องสกินแคร์ด้วยแต่ว่าขอตอบก่อนเลยว่าฟิล์มเนี่ยไม่ได้ใช้สกินแคร์ก่อนนอนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เน้นแบบว่าใช้ cleansing ลบเครื่องสำอางให้มันสะอาดใช้โฟมล้างหน้าดีๆ อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ก็เลยจะไม่ได้ใช้สกินแคร์เพราะฟิล์มเป็นคนที่ขี้เกียจอะทุกคนก็เลยไม่ได้ทาอะไรก่อนนอนเท่าไหร่หลักๆก็คือแต่งหน้าแล้วก็ลบแล้วก็ล้างให้สะอาดแค่นั้นพอนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปดูโต๊ะเครื่องแป้งกัน แล้วก็ขอตอบอีกนิดนึงก็คือคลิปที่แล้วที่รีวิวกระเป๋ากันไปหลายๆคนบอกว่าเสียงเพลงดังมากคือคลิปนั้นอะฟิล์มไม่ได้ใช้ไมค์ที่กล้องทุกคนฟิล์มใช้ไมค์จากตัวกล้องเลยนะคะ แล้วเวลาเราไปตัดคลิปใช่ปะฟิล์มก็ใช้โทนเสียงเพลงอะที่มันเท่ากับตอนเราใส่ไมค์เพิ่มเสียงมันก็เลยอาจจะดูดังจากเสียงพูดนิดนึงแต่คลิปนี้มาแก้ตัวแล้วมันจะไม่ดังแบบคลิปนั้นแล้วนะคะก็จะประมาณนี้แหละงั้นเดี๋ยวเราไปดูของบนโต๊ะเครื่องแป้งกัน นี่เลยนะคะทุกคนก็จะเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งของฟิล์มหลักๆ ก็คือจะมีในกระเป๋าตรงนั้นที่ฟิล์มใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็มีตรงนี้กับ palette ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ หลักๆก็คือใช้ทั้งโต๊ะนั่นแหละ แต่ว่าจะสลับกันไปนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะให้ดูทีละส่วนละกันว่ามีตรงไหนกันบ้างนะ แล้วก็แต่ละอย่างคือยี่ห้ออะไรลิปสีอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาค่ะทุกคนตอนนี้ฟิล์มก็ขยับมาอยู่ตรงมุมหน้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มเนี่ยจะมารีวิวเริ่มจากแบบว่าพวกลิปก่อนละกัน แล้วก็มีชั้นอันนี้ด้วยที่ฟิล์มขยับมาไว้ฝั่งนี้ นี่จะได้หยิบโชว์ง่ายๆ มาแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยอยากจะให้ดูเป็นลิปก่อนเพราะลิปเยอะมาก อ่ะหยิบออกมาจากเก๊ก่อน ก็จะมีโซนตรงนี้ทุกคน คือไม่ค่อยแบบว่าได้ซื้อลิปเท่าไหร่ แต่ก็พอมี อ่ะอันแรกเลยนะคะ จะเป็นของ Etude ทุกคนเป็นรุ่นนี้ นี่น้องก็จะเป็นเบอร์ 09 นะคะ นี่เลย รุ่นนี้รุ่นนี้ เดี๋ยวสวอตให้ดูด้วยละกัน โอ้ เริ่มจาก ตรงนี้ อันนี้คือสีน้องทุกคนสวยมาก ฟิล์มชอบมากเลยสีโทนๆเนี้ย อันนี้คือแท่งแรกนะคะ ที่อยากจะให้ดู แล้วก็จะมีเป็นโรแมนต์นะคะ เป็น Zero Velvet Tint เบอร์ 23 แท่งนี้ทุกคนน่าจะเห็นบ่อยๆ น้องจะเป็น feel แบบเนื้อกำมะหยี่ กำมะหยี่แบบ โอ้ดีมาก คือสวย ไปต่อแบบไวๆ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาว แล้วก็จะมีเป็นลากาที่เป็นแบบกดๆอ่ะทุกคน ฟิล์มก็ได้มาเป็นเบอร์ 04 กับ 05 เดี๋ยวให้ดู 04 ก่อน 04อ่ะยังไม่ได้ใช้เลยทุกคน ปกติใช้ 05 อ่ะ ชึบ อันนี้ 04 เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูละกัน 04 05 05 05คือจะเยอะนิดนึงอะ สีมันก็แอบใกล้เคียงกันอยู่ อันนี้04แล้วก็อันนี้05นะคะทุกคน ต่อไป 4U2 ที่เป็นแบบจิ้มจุ่มที่เป็นแบบเคลือบปาก อันนี้ก็จะเป็นเบอร์11นะคะทุกคน น้องก็จะเป็นแท่งๆแบบนี้ นี่ ก็จะเป็น feel แบบติดสีชมพู แต่จริงๆคือฟิล์มเป็นสาว warm tone แต่ว่าดันชอบใช้เครื่องสำอางสีชมพูไม่รู้ทำไม อ่ะ ต่อไปนะจ๊ะ แท่งนี้ จะเป็น กาล่าเบอร์02ที่เป็นแท่งสีเทา ฟิล์มก็ทันตอนเขาสลักชื่อที่มันมีแค่ที่ฟิวเจอร์ทุกคน แต่อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย ปกติฟิล์มใช้อีกสีหนึ่ง อ่ะ อันนี้ต้องหมุน หมุนเปิดเขาก่อน มันจะขึ้นมาปะเนี่ย ใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเป็นการใช้ครั้งแรกนะคะ ปกติฟิล์มใช้อีกแท่งนึงอะ ขึ้นยัง จะขึ้นยัง อุ้ย ขึ้นแล้ว ชึบ โอ้ ขอเช็ดหัวน้องก่อน <gasps> ถือว่าเป็นการเปิดให้ดูเลย เพราะว่าบางอันอะฟิล์มยังไม่อยากใช้ สีเขาก็คือจะเป็นอย่างนี้ 02 สวย แล้วก็จะมีเป็น Color Glam นะคะ อันนี้ 02 ชอบแพ็กเกจเขามาก อันเนี้ยติดส้ม ส้มแบบส้ม ส้มแบบส้มอย่างเงี้ย นี่เลยนะคะ สีนี้ โอ้โห แต่จริงๆก็คือจะใช้แบบแท่งเดิมๆมากกว่า ต่อไป 09 นะคะ Color Glam เหมือนกัน ชึบ 09 จะเป็นติดแบบชมพูอีกแล้ว สีชมพูไว้ใจฟิล์ม <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็น 09 นี่ Color Glam 2 สี แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ทุกคน Super Shade อันนี้เป็นสีนิวยอร์กอะทุกคน นี่ อันนี้ฟิล์มได้มาจากกล่องสุ่มอะเป็นแบบ box set แต่น้องก็จะมีความแบบ ติดส้มๆอย่างเงี้ย เนื้อตุ่นๆหน่อย อันนี้คือใช้ไม่บ่อยทุกคน แล้วก็จะมีนี่เลย 4U2 นะคะ เป็น balm Beauty Tint Balm เบอร์ 03 อันนี้คือน่ารักมากตอนมันออกมา ฟิล์มแบบไปตามหาที่ฟิวเจอร์มาตอนนั้นฟิล์มยังอยู่คอนโด คือสวยมาก เนื้อ balm ฟิล์มจะไม่ค่อยใช้ลิป matte เลยทุกคน ส่วนใหญ่จะเป็น tint กับ balm เท่านั้น แล้วก็จะมี 04 ของชามิสนะคะ เป็น Good Mood นี่ เนื้อเขาจะเป็นแบบ balm ๆอีกแล้ว แล้วอันนี้ก็คือมันจะติดแบบน้ำตาลส้มๆ ดูดิ โทนสีที่ฟิล์มใช้จะเป็นประมาณนี้เลย ไม่ส้มก็ชมพูจะไม่มีแบบแดง อันนี้จะเป็นในส่วนของลิปของเก๊นี้นะคะ ก็ให้ดูกันไปแล้ว นี่เต็มแขน บาไปแล้ว อ่ะ ต่อไปนะคะ ยังมีในชั้นตรงนี้อีก นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก็จะมีเป็น MAC นะคะ เป็น 314 เป็น Powder Kiss Lipstick อันเนี้ยไม่ค่อยใช้ทุกคนฟิล์มใช้อีกแท่งหนึ่งมากกว่า เนี่ย หรือเราเลือกสีผิดก็ไม่รู้เราเลยไม่ค่อยใช้ นี่นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ 314 คือหูแท่งยังใหม่อยู่เลยดู ใช้น้อยอะไม่ถึง 5 ครั้ง ต่อไปเป็น Chanel นะคะ เป็นรุ่นสีดำแบบนี้ ก็จะมีสี 68 กับ 90 68 เหมือนจะเป็นสีแดง สีแดง แต่ว่าใช้บ่อยอยู่ เพราะมันเป็นแดงแบบ แดงเกลี่ยได้อะ เนี่ยเป็นแดงเงี้ย สวยนะ มันสวย อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าใครซื้อให้แม่มั้ง แม่หรือฟิลนั่นแหละ ต่อไปเบอร์ 90 ก็จะเป็นสีชมพูทุกคน แท่งนี้เยินมากดู ทู่แล้วอะ คือใช้บ่อยจัด เนี่ยน้องจะเป็นชมพูนี้ คือสวยมาก สวยแบบสวย นี่เรารีวิวแค่ลิปนะเนี่ย ยังเหลืออีกเยอะ แล้วก็จะมีเป็นยิปแซงสองสี แต่ว่าสีนี้น้องเป็นอะไรอะ มันต้องดูโค้ดเอาละกัน อะ มันคือสี67ปะ มันเขียนด้านล่างอะ ฟิล์มก็ไม่ชัวร์ แต่เนี้ยมันติดแบบเหมือนสีเปลือกมังคุดอะ โห เนี่ยเป็นสีอย่างเงี้ย เหมือนตอนนั้นเลือกผิด เหมือนไปซื้อที่สนามบินแล้วแบบ ก็ไม่ได้คิดอะไร พอจะใช้เริ่มคิดแล้ว แต่อันเนี้ยสวย 07 นะคะ เป็นแท่งสีเงิน อันนี้สวย เหมือนตอนนั้นอยากได้ 08 มากกว่า แต่มันหมดอะ แต่อันเนี้ยจะติดแบบส้มๆ ก็เลยเอาสีนี้มา แต่ก็ใช้ได้นะ ไม่ติด ก็โอเคน้องเป็นเนื้อแบบบางๆ แล้วก็ <laughs> มีอะไรอีก มีอันนี้ Dior Addict นะคะ เป็น 351 อันนี้เป็นแท่งที่2แล้ว ก็คือชอบมาก ป้ายตรงนี้ละกัน นี่สีเป็นงี้ คือเป็น feel แบบจิ้มจุ่ม สีแบบเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็จะเป็นเนื้อ gloss อันนี้ไม่น่าจะต้องรีวิว เป็น lip primer ทุกคน น้องจะเป็นสีใสๆ แล้วก็จะมีที่เป็นเนื้อ scrub ที่ฟิล์ม scrub ปากก่อนนอน จะมีแค่นี้แหละ ถ้านับว่าเป็นสกินแคร์ก็คงเป็นอันนั้น แล้วก็จะมีอันนี้เป็น lip glow เป็น 001 ก็จะเป็นสีแบบเงาเงามันๆ แล้วก็มีอะไรอีก number 7 07 อันนี้คือเบอร์ 705 นะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะเนื้อเขาแบบแอบเกลี่ยยากฟิล์มก็เลยไม่ค่อยใช้แล้วมันติดสีส้มไปหน่อย อันนี้ได้มาตอนวันเกิด แล้วก็มี E2D ทุกคนเบอร์อะไรไม่รู้#BR402 ทุกคนมีรหัสอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ใช้บ่อยแต่สีก็สวยอยู่นะ นี่สีนี้ สวยมากแล้วดูโทนสี <gasps> แขนฟิล์มคือไปแล้ว ก็ประมาณนี้สำหรับลิปที่เป็นสี เอ้ยยังมีอีกทุกคนมี Innisfree อันนี้เบอร์อะไรอะ เบอร์3ติดส้มแบบส้มเลย นี่ส้มเนี่ย <laughs> เนี่ยทุกคน ไม่ส้มก็ชมพูก็ประมาณนี้สำหรับเซตตรงนี้นะคะ ต่อไป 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 ต่อไปพวกเครื่องสำอางที่มีอีก อันนี้นับไหม อันนี้เป็น hand cream ทุกคน Ariel ฉันได้มาเป็นแบบเซตไง ก็เลยเอามาใช้หน่อยเนี่ย แล้วก็มีโลชั่น เดี๋ยวให้ดูพวกครีมโลชั่นใดๆ มี Nivea Extra Bright นะคะ นี่ อันนี้ก็ใช้บ่อยคือชอบใช้ตรงที่ว่ากลิ่นมันหอม แล้วน้องเป็นซูเปอร์วิตามิน แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ทุกคนแต่หลักๆอะฟิล์มใช้วัสลีน ตัวนี้เป็นกูต้าไฮยานะคะ นี่เลยมันใช้แล้วมันจะ bright ขึ้น เนี่ยใช้แขนขา หลายๆคนถามเยอะมากว่าใช้โลชั่นอะไรก็คือใช้ตัวนี้เลย กลิ่นก็คือหอมแล้วแบบมันซึมแบบไวมาก ส่วนนี้เป็น Bath and Body นะคะ น้องเป็น feel เหมือนโลชั่นน้ำหอมอะคือมันหอมมากเลยนะฟิล์มเลือกอันนี้มา แต่น้องเขาจะเป็นเนื้อแบบขาวๆ ชึบ เนี่ยเป็นเนื้อแบบ ขาวๆอะ แต่ว่าทาแล้วมันหอมมาก หอม อยากให้ทุกคนไปลองมันหอมจริง นี่นะคะ แต่ว่าแอบซึมช้า แล้วฟิล์มเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรให้มันเหนอะๆฟิล์มก็เลยจะใช้วัสลีนตัวเนี้ยบ่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโลชั่นที่ใช้นะคะ 3-4 ขวดตรงนี้แหละ ถ้าไม่นับอันนี้ก็มีแค่3หลอดเมื่อกี้เลย แล้วก็จะมีเป็น For You to Skin อันนี้เบอร์อะไร เบอร์อะไรไม่รู้ทุกคน แต่ว่าเป็นตลับสีชมพูอะเป็นกระปุกอย่างเงี้ย เนี่ยน้องจะเป็นแบบนี้ เยินมาก นั่นแหละ แล้วก็มีเป็น cushion อันเนี้ยทุกคน เป็น SPF 50 PA บวกบวกบวก นี่เลยนะคะ ของฟรีน แต่ว่าฟิล์มยังไม่ได้แกะใช้ แต่ว่าเพิ่งได้นี้มาใหม่ด้วย ขยับก่อน นี่เลย น้องเป็นไอ้นี่ทุกคน Minimize Pore Powder เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย คือแบบ แต่ว่าฟิล์มยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวไว้ลองใช้จะมารีวิวให้ดู เพิ่งได้มาใหม่ เพิ่งได้มาใหม่ แล้วคือน้องเนื้อเป็นไง ไหนลอง พูดแล้วก็เอามาลองเลย อ๋อ มันจะแตกตัวเป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้ย แล้วมันกลิบมันไบขึ้นอะ เดี๋ยวไว้มาทำคลิปแต่งหน้าให้ดูโดยใช้2ตัวนี้ดีกว่า น่าลอง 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 อุ้ยแต่ว่าพอมันแตกตัวมันเนียนมากเลยอะ ตัวนี้คือเนียนเลย นั่นแหละทุกคน ต่อไปก็จะมีอันนี้ด้วย มีเป็น Laneige นะคะ เป็นลิปทรีทเมนต์นี่ คือน้องจะเป็นแบบว่า กระปุกแบบนี้ แล้วเขาก็จะมี เป็น อันนี้มาให้ไม้พายจิ๋วๆ แบบนี้จึ๊บน่ารัก น้องเป็นทรีทเมนต์ อ่ะ แล้วก็มี palette อันนี้ของ Peripera นะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นรุ่นนี้ ฟิล์มเอา 02 มา 01 ที่เป็นโทนชมพู fill out นะคะ ฟิล์มก็เลยเป็นสาว warm tone ต้องใช้สีนี้ แล้วก็มีเป็น Etude เป็น Play Color Eye นะคะ เป็น Peach Farm หลายคนก็น่าจะเคยเห็นเวลาฟิล์มใช้เมื่อก่อน ค่อนข้างที่จะเยอะนะ นี่ ก็จะประมาณนั้น แล้วก็มีอะไร อ่ะ มีลิปอีกทุกคนเป็น Ink Velvet นะคะ เป็นเบอร์ 25 ของ Peripera เมื่อก่อนทรงเนี้ยมันดังมากเลยนะ ของ Peripera แบบ ใครๆก็ตามหา แต่เนื้อเขาก็คือจะเป็นงี้ เป็น velvet แต่ทุกคนเนื้อมันจะแน่นๆหน่อย pigment สีก็โอเค แล้วก็จะมีเป็น Rare Beauty อันนี้ก็คือเป็นบัตรนะคะทุกคน ฟิล์มใช้สีโฮป แต่ว่าสีมันสวยนะ แต่ว่าทาที่แก้มมันจะอีกแบบนึง เพราะว่า แขนกับแก้มมันคนละสี แล้วก็ถ้าเกลี่ยมันก็จะเป็นอีกสีนึง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ palette แป้งใดๆกันบ้างว่าฟิล์มใช้อะไรนะคะ นี่ ก็จะมี Miranda เป็น Your Candy Dream Palette ฟิล์มใช้ 02 ชึบ เป็นแบบนี้ทุกคน สีชมพู แต่ว่าจริงๆฟิล์มควรใช้ที่เป็น warm tone ใช่ปะอีกสีหนึ่งอะจำไม่ได้ว่ามันคือ 02 หรือ 03 เพราะมันจะมีสีที่เป็นสีสายรุ้งด้วย ฟิล์มเอาอันนี้มาเพราะว่าชอบตรง glitter เขานะคะทุกคน แต่ว่า มันก็สวยชอบทุกสีอยู่ดี ต่อไป มีเป็น ODBO นะคะ เบอร์ 03 ก็จะเป็นโทนแบบ มันชมพูส้มๆ ก็ได้นะ แล้วก็มีอีก Eye Palette ของ ODBO เป็น 01 นะคะทุกคนน้องเป็น Real Heart Color Eye นี่ จริงๆฟิล์มมีอีกสีนึงด้วยแต่ว่าขายไปแล้ว เพราะว่าซื้อมาไม่ได้ใช้อันนี้คือเพิ่งแกะออกมาแต่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยสักหลุม ดู ใหม่มาก เดี๋ยวไว้ลองใช้แล้วจะมาถ่ายให้ดู แล้วก็มีเป็น 4U2 นะคะ ก็จะเป็น S06 Terracotta น้องจะเป็น feel แบบมี shimmer อันนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน เนี่ยจะเป็น shimmer วิงวิง เป็นบัตร นี่เลย S06 ทุกคน ต่อไปก็จะเป็นสัสีทุกคน น้องเป็น Baby Compact Powder เห็นแม่ใช้ก็เลยใช้ด้วย น้องเป็นแป้งคุมมัน ก็คือ เป็นเงี้ย อัดแข็งสีขาว อันนี้คือแบบ คุมมันได้ดี ไปลองใช้ของแม่มาคือดี ต่อไป BNB ทุกคน น้องเป็น อะไรอะ Sugary Rose เหรอ 03 ฟิล์มเอา 03 มาเขาก็จะบอกเลยว่า A B C D เนี่ยทาตรงไหนนะคะ บริเวณเปลือกตาดีมาก แล้วก็คือสวยมาก ฟิล์มเอาสีโทนนี้มาทุกคน แล้วตลับเขาไม่กองแกงอะคือมันสวย ดูดิ คือดีมาก แล้วคือตัว glitter เขาก็คือแน่นมากเนี่ย 2 ช่องตรงเนี้ย ดี อยากให้ไปลอง แล้วก็มีอันนี้ ODBO เป็น Glow Up Pocket นะคะ น้องเป็นไฮไลท์ นี่เลย แล้วก็มีเป็น Oil Cut Powder Pack นะคะ แต่ว่าแบรนด์นี้เขาเลิกผลิตไปแล้วอะ อันนี้เหมือนจะเป็นคุมมันสีขาว มันจะเย็นๆนิดนึง แล้วก็มีเป็น Cream Paste ฟิล์ม อันนี้มันมี SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ น้องเป็น Oil Control ก็คือคุมมัน นี่เป็นตลับสีม่วง จำไม่ได้ว่าตัวเองเอาเบอร์อะไรมา แต่ว่าก็จะเป็น โทนสีเนี่ย สีที่เหมาะกับฟิล์มอะทุกคน <laughs> ก็เลือกใช้กันเอา ส่วนอันนี้เป็น Q Paste เป็น 02 Peach Passion นี่น้องเป็น blush on ทุกคน เนี่ย ไล่สีคือแบบปื๊ดปื๊ด หน้าเงามาก แต่สวย อันนี้เพื่อนซื้อให้ เลิศ ต่อไป มีอันนี้ด้วยที่เพิ่งซื้อมา แล้วก็เพิ่งแกะใช้ น้องเป็นดัวป๊อป เป็น Raspberry and Lemon เป็น eye ที่แบบว่าแปะใต้ตา นี่น้องจะเป็นแผ่นๆอย่างนี้ คือตลับน่ารักมาก และอันเนี้ยคือแบบเพิ่งได้มาแล้วยังไม่ได้ลองใช้ทุกคน พูดแล้วก็แกะ จริงๆฟิล์มซื้อมา2ตลับ 2กระปุก เฮ้ยแกะไม่ได้อะเล็บยาว ฮะ เล็บยาวมันควรแกะได้ปะวะ แต่มันเป็นลิปต่อมันแกะยากอะ เก่งหน้าแล้วอะ เฮ้ย จะได้ใช้ไหม มาแล้ว นี่เขาก็จะมีเป็นไม้พายให้ มีที่เปิดออกมา ตึ้งอุ๊ยนี่ไงเป็นแผ่นๆอย่างนี้ติดใต้ตา นั่นแหละนั่นแหละมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นใดๆให้กับใต้ตาของเรา อันนี้ก็คือหนึ่งตลับที่ฟิล์มมีมันมีอีกตลับหนึ่ง อยู่ในเกะท่าน จำไม่ได้ว่าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ชื่อมันยาวจัง ฟิล์มมีสองสี ชึบก็คือเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วแบบว่าเอามาแปะก่อนนอนก็ดีมันจะเย็นๆต่อไปเดี๋ยวเรามาในส่วนของตัวหมุนๆที่โชว์ไปตอนแรก ก็จะมีเป็น for you too เอ้ยไม่ใช่ TCE ทุกคน 3CE น้องคือ Dual Shadow เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เหมือนของเล่นเลยอะด้วยความที่ตลับมันเป็นอย่างเงี้ย น่ารักดีแล้วก็มา BNB ค่ะมีทั้งแป้งแล้วก็ cushion นี่ เคยลงคลิปใน TikTok ไปหาดูกันได้ฟิล์มใช้เป็น Ivory Blossom เป็น 002 กับแป้งอันนี้ใช้เป็นเบอร์ 03 เป็น Warm Beige Nectar BNB ชอบมาก แล้วก็มีน้ำหอมอ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำหอมด้วย ก็คือจะใช้2ตัวนี้นะคะเป็นของ Bath and Body ไอตัวโลชั่นนั่นแหละก็คือจะคู่กันกับตัวนี้ นั่นแหละนั่นแหละหลักร้อยทุกคนหอมมาก แล้วก็มีน้ำหอมอีก Miss Dior ซื้อมาตอนต้นปีฉีดไป2ครั้งถ้วน เพราะว่าติดใจ Bath and Body ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัว Miss Dior แล้วก็มีเป็นแจนยัวนะคะเป็น Sexy on the Beach อันนี้คือตัวดังใน TikTok คือชอบมากเหมือนกัน แล้วก็นี่กันแดดที่ใช้ก็จะมีเป็น Clear Nose นะคะตัวนี้ ใช้ตั้งแต่แบบซองยันแบบหลอดใหญ่แล้วก็มีหลอดเล็กที่ขายในเซเว่น แล้วก็มี blush on blush on ตัวดังไม่ใช่ <laughs> blush on ใน TikTok อะทุกคน เนี่ยน้องจะชมพูแบบอย่างเงี้ยเห็นปะ แล้วฟิล์มอะจะพกไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพกไปตอนแบบฝึกงาน เนี่ยพูดแล้วก็เติม เนี่ยน้องเป็น feel แบบ stick อะมันดีแล้วก็มีนี่ด้วยลากลาสน้องเป็น คอนซีลเลอร์ฟิล์มใช้เบอร์01คอนซีลเลอร์มันก็ต้องใช้สว่างกว่าสีหน้าของเรา1เบอร์ก็เลยใช้01มีอะไรอีก อ่ะ มีเป็นตัวนี้ทุกคน Happy Sunday Cream Blush ฟิล์มใช้ Oopsie Daisy ที่นึง เนื้อเขาก็จะแบบ เป็น cream blush อะทุกคน เออ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย สีนี้ ตึ๊ดๆอันนี้จะใช้น้อยทุกคน ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าชอบแพ็กเกจ แล้วก็มีเป็น Love Me More for You Too ทำไมแบรนด์นี้มัน มีหลายอย่างจังอะที่ฟิล์มมี แต่อันนี้ก็คือจะเป็น เนื้อเงี้ย เป็นสีส้ม เป็น blush on ทุกคน แล้วก็จะมีเป็นนี่ Dior Show Iconic Over Curl Curl อะไรสักอย่าง เออ เนี่ย อันนี้ฟิล์มใช้เป็น 060 นะคะ ขนตาเราก็จะงอน แต่ว่าไอที่ใช้อยู่อะฟิล์มใช้นี่ Judy Doll อ่ะ มาต่อหมุนอีกหนึ่งรอบ ก็จะมีเป็นอันนี้ทุกคน For You Too อีกแล้ว อันนี้ 01 เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นลิปมัน 99 บาททุกคนฟิล์มก็เลยซื้อมาเว้ย น้องแบบเหมือน <laughs> จะพูดว่าไงน้องเหมือนอุทัยทิพย์อ่ะ เออ เนี่ย เนื้อเขาเป็นน้ำๆอย่างเงี้ย เหมือนอุทัยทิพย์เลย ซื้อมาแบบขำๆ แล้วก็มี Merry Go Round นะคะ น้องเป็นของ ชามิส นี่เลย อ่ะเดี๋ยวทาให้ดู เทส ขอส่องกระจกด้วย ส่องหน่อย เออ คือทาแล้วแบบ ปากฉ่ำมาก นั่นแหละ นั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นลิปโกลนะคะของ Dior ทุกคน อุ๊ย น้องเย็นมาก ขอแคะอะไรออกก่อน เฮ้ย น้องเลอะอะไร อันนี้เป็นเบอร์ 1947 สีสวยมาก นี่ สีก็เป็นสีนี้แบบธรรมชาติสร้างขึ้นได้ด้วยมือเราและกระเป๋าตังเรา จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมากี่พัน แต่ว่าดี แล้วก็จะมีเป็น นี่เลยลากา01 ก็จะเป็น feel เหมือนชามินเมื่อกี้นะคะ เป็น feel แบบทาแล้วเหมือนถังหูลูกกรอบปาก เออ แล้วก็มี Into It เบอร์ 01 มันเป็นแบบเหมือนสีน้ำตาลเลย ก็น้ำตาลนี้ <laughs> เนี่ย ก็จะเป็นสีนี้ นี่เลย ก็สวยนะ พอมันอยู่ที่ปากอะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ Peripera Mood เบอร์ 22 ที่เป็น cover ไม่ ที่เป็นใบ cover ฟิล์มเห็นโดยองใช้ปะ แต่จำไม่ได้ว่าเขาใช้สีอะไร <gasps> สีสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นโทนชมพูทุกคนก็จะเป็นชมพูนี้ นี่เลย ตัดสินใจกันเอาว่าอยากใช้ตัวไหน และนี่น้องเป็น Glow Lip Serum ของ BNB ก็จะเป็นเซรั่มก็เนื้อประมาณนี้ ทาตอนนอนได้ อันนี้ต้องรีวิวปาเป็นลิปแคลร์ <laughs> นี่ แล้วก็มี BNB อันนี้ เคยลง TikTok ไปแล้วไปหาดูกันได้ทุกคน เลิศฟิล์มที่เกียจแกะไม่ใช่อะไร อ่ะแล้วก็มีเป็นกันแดดของ For You to Skin ฟิล์มเอาสีม่วงมา ใช้ดีเหมือนกันพกพาง่าย หมดแล้วสำหรับอีตัวชั้นหมุนๆ เดี๋ยวเรามาให้ดูอันนี้กันถ้าดัน คลิปนี้ยาวมาก แล้วฟิล์มอาจจะแบบไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้น อ่ะ อันนี้เป็น primer นะคะของ Maybelline ใช้แล้วสำหรับฟิล์มคือหน้าไม่หยือแล้วแบบลงอันนี้ปุ๊บก่อนลง cushion อะมันจะแบบไม่เป็นคราบ ดีมาก แล้วก็นี่เคียโนตอีกแล้วไซส์จิ๋วสำหรับพกพาไปข้างนอก ชึบ นี่ไปได้นี้มาใหม่ของ For You Tube เป็น Good to Go นะคะ เป็นครีม blush ฟิล์มเอา 08 มา สวยมาก คือแบบน้องเป็นครีม blush อะทุกคน แล้วคือพอเก็บปุ๊บน้องจะเป็นเนื้อแบบ feel แป้งๆอะทั้งที่ตอนอยู่ในตลับน้องเป็นเนื้อครีม คือดี แล้วก็มีเป็น E2D ทุกคน Lovely Cookie Blush สีชมพู ชมพูแบบชมพูตะโกน เนี่ยชมพูเนี่ย ชมพูบาร์บี้อะแต่ว่าใช้จนแบบโบจะหลุดแล้วอะคือมันดีนะมันน่ารักมาก แล้วก็มี palette อันนี้เหมือนเดิม มีแป้งของ For You Two For You Two เยอะจังวะ อันนี้ฟิล์มเอาเป็นเบอร์ 02 ซื้อมากับแม่คนละอัน ก็โอเค แล้วก็มี Laneige โอ้ยทำไมมันเลอะอะไรเนี่ย <laughs> มี Laneige นะคะ ฟิล์มใช้เป็น 2 เบอร์ 23N ทุกคน 23N แล้วก็มีเป็น 2P Original Shimmer 06 ไซส์มินิเอาไว้ทาเปลือกตา แล้วก็มีอะไรอีก มีเป็น Maybelline นะคะ เป็น Hyper ตัวนี้ มันก็จะแบบ curve นิดนึง ทาแล้วแบบขนตางอน เป็น water proof กันน้ำ แล้วก็มีเป็นตัวนี้ ลิปของ TikTok ที่ได้มา แต่ว่าสีมันสวยมาก สีแบบ warm tone ถูกใจนะสีนี้ อ่ะ ส่วนแท่งนี้เป็นแท่งที่ใช้บ่อยๆ 08 02อ่ะไม่ได้ใช้แต่ว่า 08 เห็นว่ามันจะเย็นมากทุกคน เพราะว่าใช้บ่อย นี่เนี่ยเขาจะเป็นสีนี้ อันเนี้ยแหละที่ฟิล์มใช้ มีอะไรอีกอะ blush คริสตัลสวยมาก เดี๋ยวปาดให้ดู ชึบ ทางไหน นี่ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แต่ว่าอยู่ที่แก้มอีกสีหนึ่ง เขาก็ปรับสีได้สวยดี แล้วก็มีน้ำหอมอันนี้ที่ได้มาจาก ไหนสักที่ เป็น Potion House ทุกคน นี่ ขวดสวยมาก นี่เลย นี่เลย แล้วก็หอมมาก ไม่น่ามีอะไรแล้วในกระเป๋าหมดแล้วทุกคน คลิปนี้รีวิวแบบหมดทุกอย่างที่เป็นเครื่องสำอางบนโต๊ะทั้ง palette แล้วก็ลิปหลักๆก็คือจะ swatch ลิปให้ดูทั้งหมดเลย นั่นแหละค่ะทุกคนไปตามกันได้หรือว่าอยากให้ฟิล์มมาทำคลิปอัปเดตอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ได้วันนี้ก็คือมาเปิดให้ดูหมดแล้วพวกเครื่องสำอางใดๆเนี่ย ใดๆ นะจ๊ะเป็นคลิปรีวิวที่จริงใจ ก็เนี่ยแหละจะเป็นเครื่องสำอางที่ฟิล์มแบบใช้ประจำนะคะทุกคนก็มีประมาณนี้แล้วก็ท่านเพื่อนเนี่ยอยากดูคลิปอะไรกันอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวฟิล์มตามมาถ่ายให้ดูกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้ก็อาจจะใส่เอฟเฟกต์น้อยอาจจะมีใส่เพลงคลอๆเบาๆให้ฟังนั่นแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวไปเก็บเครื่องสำอางแล้วก็ลบ อันนี้ก่อนเพราะว่ามันทั้งแขนแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะไปละค่ะบ๊ายบาย